สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หลายครั้งการกระทำของคนเรานั้นเกิดจากการไม่ได้คิดไตร่ตรอง จึงทำให้คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนจัดการกับอารมณ์ได้ไม่ดี และไม่มีวุฒิภาวะที่มากพอ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก เรื่องที่ผู้หญิงต้องเลิกทำก่อนถูกมองว่าเป็นคนไม่มีค่านำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างที่คุณต้องคิดให้มาก ต้องตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง คบกับคนที่มีเจ้าของแล้ว เป็นเรื่องที่หลายคนรับไม่ได้ เพราะนอกจากคุณจะเข้าไปทำลายความรักของคนอื่นแล้ว ยังอาจส่งผลเสียไปถึงครอบครัวของเขาอีกด้วยครับ ข้อที่สอง ยอมกลับใจไปคบแฟนเก่า หากคุณยอมกลับไปคบกับคนที่เพิ่งทิ้งคุณ ทำให้คุณเสียใจมาก คนรอบข้างจะมองว่าคุณอ่อนแอมากๆ ถึงขนาดที่ยอมกลับไปให้เขาทำร้ายหัวใจคุณได้อีกครั้งครับ ข้อที่สาม ประชดรักด้วยการทำร้ายตัวเอง ในข้อนี้มันแสดงถึงการที่คุณไม่รักตัวเอง และคุณดันไปรักคนอื่น แบบไม่ลืมหูลืมตา ซึ่งคนรอบข้างนอกจากจะเอือมระอาแล้ว บางคนอาจเลิกยุ่งกับคุณไปเลยก็ได้ครับ ข้อที่สี่ จู้จี้ขี้หึงไม่มีเหตุผล สาวๆคนไหนที่มีนิสัยแบบนี้คงต้องบอกให้เลิกทำและหัดเป็นคนที่มีเหตุผลให้มากขึ้น เพราะจะทำให้คนที่เป็นแฟนคุณนั้นอึดอัดและบางครั้งก็ไม่มีความสุขอีกด้วยครับ ข้อที่ห้า ก้าวก่ายเรื่องครอบครัวคนอื่น ถือเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว หากเขาไม่ขอให้ช่วย ดังนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเขาซะ คุณดูอยู่ห่างๆ ก็พอแล้วล่ะครับ ข้อที่หก แอบมีคนอื่น หักหลังคนรัก การที่คุณนอกใจแฟนตัวเอง ถือเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆ และคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีค่าในสายตาคนรอบข้างทันที เพราะมันแสดงออกถึงความไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีของคุณครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก เรื่องที่ผู้หญิงต้องเลิกทำก่อนถูกมองว่าเป็นคนไม่มีค่า จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คือเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ควรจะรู้ไว้ และเรื่องไหนที่เลิกทำได้ก็คงต้องเลิกทำ เพราะนอกจากจะส่งผลเสียในหลายๆด้านแล้ว มันยังสะท้อนถึงนิสัยทำให้คนรอบข้างมองว่าคุณไม่มีค่าอีกด้วยครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ